ทุกคน กำแพงป่าช้าฝรั่งนะคะทุกคน ก้อนหินใหญ่มาก ไม่รู้เขายกขึ้นมาได้ยังไงอะทุกคน พี่นาก็เดินผ่านมาพี่ก็นาก็สงสัยเพราะว่ากำแพงเนี้ยสร้างมาประมาณ100กว่าปีแล้วนะคะ ทุกคน อยากรู้เมื่อ100กว่าปีที่แล้วอะเขายกก้อนหินแบบนี้ขึ้นมาอย่างไง มีใครรู้ตอบพี่นาหน่อยนะคะ เม้นมาเม้นมานะคะ ทุกคนจะให้ดูเนี่ย ก้อนหินมันก็ใหญ่นะคะ ทุกคนเนี่ย มันใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะเป็นสองชั้น ใหญ่มากค่ะทุกคนยาวด้วยแล้วก็ใหญ่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นป่าช้าฝรั่งนะคะ มันก็ป่าช้าฝรั่งอันนี้อยู่ในตัวเมืองนะคะ ทุกคนนะพี่นาให้เห็นนะเราเดินผ่านกลางคืนอ่ะ มันก็วังเวงดีเหมือนกันนะ แต่ก้อนหินนะใหญ่มากอะทุกคนแล้วก็หนาด้วยนะคะ ทุกคน